อยากฝากติดตามละครเรื่องนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าห่างหายไปนานแล้วก็เป็นครั้งแรกที่มากลับมาเล่นละครด้วยค่ะในรอบปีกว่าค่ะ ก็อยากฝากเรื่องนี้ค่ะบอกเลยว่าน่ารักมากๆ และนักแสดงเก่งทุกคน
ฤกษ์ดีค่ะฤกษ์มงคลนะคะจัดบวงสรวงละครนะคะพิศวาสข้ามภพ
อืม อืม
นี่เป็นแนวโรแมนติกระทึกขวัญพี่
อืม
นำทีมโดยพี่เล็กน้อยของเรานะคะคุณนนิยาพรหมเงินค่ะผู้อำนวยการสายงานละครโทรทัศน์ช่องแปด
อ๋อพี่เล็กน้อย
และผู้จัดมากฝีมือค่ะคุณกุ้ง
ใช่พี่กุ้ง
บุญธนิก บุญศิลป์ค่ะ
อืม
นี่พี่นางเอกพี่ต้องดูเลย นี่คือเชอร์เบลลาลาลินแต่นี่คือศาลเจ้า
นี่ที่เจ้าแม่ตะเคียนเหรอ เฮ้ยเชเวลย้ายมานี้แล้วเหรอ
อิสระแล้วพี่
อิสระแล้วเหรอเออ
ก็มาเล่นกับช่องแปดนะคะ
อืม
นี่แล้วก็มี
พี่อาร์ต
อาร์ตพสุดค่ะ
แล้วก็มีอะไรเว
นะคะมีฝ้ายเวลุล
อ่า
ี โอ้ฝ้ายนี้ ยิ่งอยู่ยิ่งสวยยิ่งอยู่ยิ่งสวยนะคะ
ใช่ ปัดปรมินทร์เด็กพี่เอง
ไอ้ยา
ใช่ไอชื่ออะไรนะมันชื่ออะไรนะชื่อ ชื่อเล่นชื่ออะไรไม่รู้อะ
พี่เนี่ยบอกเป็นเด็กพี่ไง
ไปเมื่อก่อนเขาอยู่อีกช่องหนึ่งแล้วย้ายมาอยู่ปัดปรมินทร์อุ้ยตอนนี้หุ่นน่าน่ากินมาก หุ่นเสียมากเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนที่สองเนี่ยปัดปรมินทร์เออ
อ๋ อพิศวาสข้ามภพนะคะพี่กุ้งกับพี่เล็กน้อยนะคะมีนักแสดงมากฝีมือหลายคนเลยค่ะรวมถึงผู้กำกับด้วยนะคะพี่เอกภพตันหยงมาศกุลนะคะ
นี่มันชื่อเล่นชื่อ ใช่
ใช่ค่ะก็จะมีมีหลายคนมีพี่ต้นจักริดด้วยนะ
อ่า
นะคะพี่ปราบประดลเข้าไปบวงสรวงกันที่วัดราชสัทธาธรรมที่วัดบางชันนะคะบวงสรวงครั้งนี้เนี่ย
อืม
มีการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะพี่ กราบท้าวเวสสุวรรณแล้วก็แม่ตะเคียน
เจ้าแม่ตะเคียน
ใช่ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับแม่ย่าวังตะเคียน
อืม
แม่ตะเคียนเนี่ยจ๋านับถือมากพี่โอ้โหศักดิ์สิทธิ์อย่าบอกใคร
ปัดปรมินทร์ปัดปรมินทร์ชื่อเล่นอะไรแต่พี่เป็นคนตั้งชื่อเขาเองว่าปัดปรมินทร์แต่จำชื่อจริงไม่ได้
ไปไปฟังนักแสดงพูดคุยกับเราดีกว่าค่ะเชิญค่ะ
พอมา บวงสรวงที่นี่ก็รู้สึกแบบรู้สึกดีนะรู้สึกเหมือนเราเรา เราได้มาเราได้มาขออนุญาตในการละครเพราะว่าในในละครเราไม่รู้ว่าเราเราจะไปทำอะไรผิดพลาดเกี่ยวกับเกี่ยวกับท่านบ้างหรือเกี่ยวกับแม่นางตะเคียนบ้างก็เลยโอเคก็เลยเมื่อกี้ก็เลยแบบตอนตอนบวงสรวงก็แบบถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยอะไรเงี้ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่สามารถนำเสนอให้คนให้คนมากราบไหว้ท่านได้อะไรผมว่ามันเป็นแฟนตาซีหน่อยๆแล้วก็มีมีอารมณ์แบบ เก่งกลิ่นเกาหลีใครเคยดูแบบประมาณกอบลินอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบอารมณ์ประมาณนั้นน่ะแล้วก็จะมีเขาเรียกแฟนตาซีบวกความเชื่อ บวก
บวกรักเอ่ย
เออรักเอ่ยข้ามภพข้ามชาติอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันจะมีคือคืออย่างที่อย่างที่จะบอกว่าผมตอนนี้บทมันมาหนึ่งถึงแปด ผมอ่านวันเดียวเจ็ดตอนเลยแล้วแบบเฮ้ยสนุกว่ะเฮ้ยบทเรื่องนี้สนุกเดินเรื่องเร็วดีแล้วก็แบบเออขออยากให้มันไปแบบเนี้ยเรื่อยๆในในยี่สิบกว่าตอนที่มันมีขึ้น
ค่ะก็อยากฝากติดตามละครเรื่องนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าห่างหายไปนานแล้วก็เป็นครั้งแรกที่มากลับมาเล่นละครด้วยค่ะในรอบปีกว่าค่ะ ก็อยากฝากเรื่องนี้ค่ะบอกเลยว่าน่ารักมากๆและนักแสดงเก่งทุกคนค่ะ
โอ้ยน่าดูแล้วพี่กุ้งนี่เป็นผู้จัดที่ที่มีฝีมือมากพี่กุ้งทำละครสนุกนะแล้วก็พี่นก
นี่ ถ้าดู อืม
พี่เล็กน้อยพี่เล็กน้อยนี่ก็ดังๆหลายเรื่องนะฉายอยู่ล่าสุดก็พี่เล็กน้อยฝีมือพี่เล็กน้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนดารานี่ก็น่าดูนะน้องปัดน้องปัดชื่อจริงนี่เพชร
น้องเพชรลูกลูกพี่
น้องเพชร ลูกพี่มาก่อนตอนนี้เป็นลูกใครแล้วก็ไม่รู้เออแล้วก็มีอาร์ตพศุตม์นะ
<laughs> ใช่ แล้วก็มีมังกรประภาวิน
ใช่ทางช่องแปดของเรานี่สนุกแน่นอน
ใช่ค่ะ จะเริ่มถ่ายทำเปิดกล้องคิวแรกนะคะ วันจันทร์ที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ค่ะ ซึ่งแฟนๆละครช่องแปดนะคะ
อืม
ก็รอติดตามกันได้เลยค่ะ
รอดู
เผ็ดมันส์บันเทิง